สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณพี่คุณน้องคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง For You Tarot เช่นเคย ทำนายทายทักทุกชีวิตรักของคุณนะคะ พบกับเอวาอีกแล้วกับ short clip วันนี้นะคะ ในหัวข้อ ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะ ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ เช่นเดิม เอวามีไพ่4ใบ4กองให้เลือกนะคะ กองที่1กองที่2กองที่3และกองที่4นะคะ เลือกไพ่ที่โดนใจคุณมากที่สุดนะคะ ดึงดูดคุณที่สุดเพียงใบเดียวกองเดียวเท่านั้น และไปรับฟังคำทำนายกันเลย และเช่นเคยก่อนที่จะรับฟังคำทำนายนะ เอวาฝากช่อง For You Tarot ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับเอวาด้วยนะ และก่อนที่จะไปรับฟังพลังงาน รับฟังคำทำนายในวันนี้อย่าลืมบอกรักตัวคุณเองนะคะ เพื่อรับพลังงานบวกจากจักรวาลนะ ขอบคุณรักนะ ขอบคุณรักนะ ขอบคุณรักนะนะคะ เมื่อคุณบอกรักตัวเองทุกวันคุณจะได้รับปาฏิหาริย์และพบปาฏิหาริย์การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณที่ดีแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ เมื่อคุณเลือกไพ่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายกันเลยสำหรับ คำทำนายในหัวข้อความรักของคุณในช่วงนี้ผู้ที่เลือกไพ่ใบที่1กองที่1นะคะ คุณได้ไพ่Two of Cups โอเคค่ะ คุณที่เลือกไพ่ใบที่1กองที่1นะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้มีความสุขมากๆในเวลานี้ บางคนนะคะ พบคู่ครองที่ถูกใจถูกชะตาถูกสเปค คุณชอบหรือรักเขามาก ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดีๆที่ได้อยู่ร่วมกันนะ บางท่านเจอคนรักแบบรักแรกพบเลยนะคะ เป็นช่วงที่ดีในการใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานในเร็วๆนี้นะ เป็นความรักที่ดีมากๆค่ะ คุณกองที่1ช่วงเวลานี้นะคะ ส่วนใครที่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักให้สบายใจได้เลยนะ ในช่วงนี้จะได้กลับมาคืนดีกันในเร็วนี้อย่างแน่นอนนะคะ โอเค ต่อกันที่กองที่2ใบที่2กันเลยค่ะ ผู้ที่เลือกไพ่ใบที่2กองที่2นะคะ คุณได้ไพ่ Seven of Swords นะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ บางท่านบางกรณีเป็นความรักที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการซ่อนเร้น หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ หรือคนรักของคุณกำลังมีความลับกับคุณอยู่ในช่วงนี้นะคะ เขากำลังทำอะไรที่ผิดกับคุณอยู่นะคะ บางท่านบางกรณีเป็นความรักในความลับ ไม่สามารถเปิดเผยให้ใครรับรู้ได้นะ บางคนความรักในช่วงนี้ค่อนข้างมีอุปสรรคนะคะ ประเภทรักที่ต้องแอบซ่อนหรือรักที่แต่งงานกันไม่ได้นะ คนโสดในช่วงนี้ระวังพบเจอคนที่เจ้าเล่ห์ฉลาดแกมโกงนะคะ คนที่เข้าหาคุณช่วงนี้ให้คุณพิจารณาดีๆนะคะ คุณกองที่2นะ ต่อกันด้วยคุณที่เลือกไพ่กองที่3ใบที่3กันเลยนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่3กองที่3ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะคุณได้ไพ่ King of Cup ค่ะ ชัดไหมเนาะชัดนะคะคุณได้ไพ่ King of Cup นะคะความรักของคุณในช่วงนี้ครอบครัวของคุณนะคะอบอุ่นสมบูรณ์แบบมากๆเลยคนโสดจะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาในชีวิตนะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาต่างวัฒนธรรมกับคุณได้นะคะคนคนนี้เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมีจิตใจดีมีความเป็นพ่อบ้านรักครอบครัวมากนะคะเป็นที่พึ่งพาให้คนในครอบครัวนะสามารถทำให้คนรอบข้างของคุณมีความสุขได้นะคะบางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะเขาจะมาครอบครองหัวใจของคุณมามอบความรักให้กับคุณนะคะหรือบางคนเขากำลังมาวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณแล้วก็ได้ในตอนนี้นะคะโอเคค่ะต่อกันด้วยไพ่ใบที่4กองที่4กันเลยนะคะ คุณที่เลือกไพ่ใบที่4กองที่4นะคะคุณได้ไพ่ Three of Swords นะ ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะคุณมีปัญหากับคนรักอยู่นะบางสถานการณ์เป็นรักสามเศร้าหรือช่วงนี้คุณมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่คุณรักทำให้คุณรู้สึกเครียดและกังวลมากๆในช่วงนี้นะคะบางกรณีมีปากเสียงกับคนรักอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยก็ว่าได้นะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะคุณมีการอยู่ห่างไกลจากคนรักนะทำให้คุณรู้สึกกระวนกระวายภาวะพะวงใจนะด้วยความคิดถึงกันและกันนั่นเองโอเคค่ะ Short clip ในหัวข้อความรักของคุณในช่วงนี้เอวาก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง foryoutarot ของเอวาด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดขอบคุณสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ